คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางคนเดิม Channel นะคะ มื้อนี้นะคะแอดจะพาท่านผู้ชมไปติดตามหลวงปู่ไชยวานนะคะท่านผู้ชมค่ะหลวงปู่ไชยวานนี่แม่นมาตลอดนะคะท่านผู้ชมงวดที่แล้วเพิ่นก็บอก บนออกล่างล่างออกบนแต่ว่าผู้ที่ซื้อเป็นก็บ่พลาดค่ะ ถูกเต็มๆคือเก่านะคะ เพราะว่าหลวงปู่เพิ่นให้เลขแม่นมาแต่ใดนะคะ ปู่ไชยวานนี่ของแท้เด้ค่ะท่านผู้ชม เอ่อแอดได้โทรหาเพิ่นนะคะ เพิ่นก็ให้มาแล้วทั้งบนทั้งล่างนะคะ งวดที่แล้วนะคะ แอดเสียวลงให้เปรียบเทียบเมืองว่างวดที่แล้วกับงวดนี้นะคะสำหรับผู้ที่บ่ทันได้ไปติดตามหลวงปู่ไชยวานเนาะค่ะเนาะหลวงปู่ไชยวานนี่ให้แม่นมาโดนแล้วค่ะท่านผู้ชม แล้วก็เลขบ่หลายโตพร้อม บนมีแค่สองชุดล่างก็แค่สองชุดนะคะสำหรับเลขวิ่งบ่เคยพลาดจักเทื่อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วคอยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ผู้ที่เข้ามาใหม่ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะเด้อเพื่อสิได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆนะคะเอ่อที่แอดเอาลงนะคะ จะได้รู้จักก่อนหมู่ข่าวสารอีหยังเข้ามาก็จะได้รับทราบก่อนหมู่นะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะ ไปติดตามกับแอดเลยค่ะว่าปู่ไชยวานว่าจังใดนะคะก่อนสิไปติดตามปู่ไชยวานก็แอดก็อยากมีความเป็นห่วงท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวนี้โควิดบ่ทันได้หนีเฮาไปไสเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อท่านผู้ชมไปไสก็อย่าประมาทนะคะ ขอให้การ์ดอย่าตกนะคะ ให้พกพาหน้ากากตลอดนะคะ แล้วก็เจลล้างมือตลอดนะคะ อย่าประมาทนะคะเฮาต้องรักษาเจ้าของไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะเป็นมาแล้วมันยากนะคะ แอดน่ะเอ่อเห็นพี่น้องแอดนี่ล่ะค่ะ เพิ่นบ่คิดว่าเพิ่นสิเป็น แล้วก็บ่คิดว่าสิตายพร้อมนะคะท่านผู้ชม พอเป็นปั๊บเข้าโรงพยาบาลอุดรสี่ห้ามื้อนะคะท่านผู้ชม ตายมึงดู ตายย้อนโควิดน่าสงสารเล่านะคะ อันนั้นคือเป็นอุทาหรณ์สอนใจว่าอย่าประมาทนะคะ ไปไสมาไสก็สร้างถ้าสิมาหากันต้อง ต้องระมัดระวังเจ้าของว่าเจ้าของได้มาจากเขตแดนที่มันเป็นอันตรายบ่พื้นที่สีแดงบ่นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเอามาปนหมู่การที่ที่เพิ่นตายไปนะเพราะว่าพี่น้องเพิ่นไปต่างแดนไปจังหวัดอื่นเอามาก็มาเล่นอยู่นำกันก็เฮ็ดให้ติดกันนะคะท่านผู้ชมอันนี้เป็นเรื่องที่มันบ่น่าสิเป็นไปได้มันก็เป็นนะคะพอตายแล้วก็เสียดายกันนะคะท่านผู้ชมแอดก็ยังเสียดายแอดก็ยังสงสารเพิ่นอยู่ก็เฮ็ดบุญให้เพิ่นอยู่ค่ะทุกมื้อเลยนะคะ อันนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังเนาะให้ได้ ระมัดระวังเจ้าของนะคะ อย่าประมาทนะคะ แม้นมันสิซาแม้นมันสิอ่อนลงก็ซ่าง เฮาก็อย่าประมาทนะคะ เพราะเป็นโรคที่มันมันยากต่อการที่จะรักษานะคะ ยิ่งไผที่บ่ทันได้ฉีดวัคซีนเลยนะ โอกาสที่สิลงปอดหลายนะคะท่านผู้ชม ก็ขอให้ท่านผู้ชมไปฉีดวัคซีนเลยค่ะเด้อสำหรับแอดผู้เว้าอยู่นี่ก็ฉีดสองเข็มแล้วค่ะ เข็มสามก็น่าจะเร็วๆนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะท่านผู้ชมคะไปติดตามตัวเลขเด็ดๆ ตัวเลขแม่นๆของหลวงปู่ไชยวานนำกันเนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้บ่หลายตัวคือเก่าค่ะท่านผู้ชม ไปติดตามเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะมาติดตามนำกันเลยค่ะ อันนี้ของงวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชมคะ อันนี้งวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วหลวงปู่เพิ่นก็ให้ งวดที่แล้วหลวงปู่เพิ่นให้เจ็ดเก้าห้า เก้าห้าแล้วก็ศูนย์ห้า แต่มันมาออกเลขล่างเป็นเก้าห้านะคะ ก็ถือกันทุกคนค่ะ เพราะว่าซื้อบนล่างอยู่แล้วนะคะ นี่นะคะสำหรับล่าง ล่างเพิ่นให้วิ่งหก เลขสองตัวเพิ่นประกบให้กับสามหกแต่มันไปออกตัวไหนท่านผู้ชม ออกสามไปออกสามเจ็ดบนนะคะ เฉียดฉิวค่ะท่านผู้ชมค่ะเฉียดฉิว อันนี้คือผลงานงวดที่แล้วนะคะ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ที่ติดตามกันรับทรัพย์เหมือนเดิมนะคะสำหรับงวดนี้บาทนี้สำหรับงวดนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับงวดนี้นะคะ วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บนหลวงปู่ไชยวานเพื่อนให้วิ่งเจ็ดกับห้านะคะ จับคู่มีเจ็ดสองสองเจ็ดห้าหนึ่งหนึ่งห้านะคะท่านผู้ชม อันนี้คือความน่าจะเป็นของบนหรือเหนือนะคะ นี่นะคะ เพิ่นบอกว่าวิ่งเจ็ดกับห้าเด้อเพิ่นว่า เพิ่นเน้นเจ็ดสองค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นเน้นเจ็ดสองเฮาก็ซื้อไปเลยทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ <coughs> เน้นไปเลยบนซื้อไปเลย เพราะว่าเลขบ่หลายตัวแค่สองชุดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นล่างนะคะ อันนี้เป็นล่าง ล่างเพิ่นบอกว่าวิ่งเก้านะคะ วิ่งเก้าจับคู่ก็สิเป็นศูนย์เก้าสี่เก้าหนึ่งเก้าหกเก้านะคะ เพิ่นเน้นสี่เก้ากับท่านผู้ชมค่ะนะคะ นี่คือความน่าจะเป็นของล่างนะคะ เลขไต่ของหลวงปู่ไชยวานนะคะ หลวงปู่ไชยวานบ่เคยพลาดนะคะท่านผู้ชมค่ะ เอาดูเต็มๆเลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะเอาลงใส่ท้ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ อันนี้ปู่ไชยวานงวดนี้ สิบหก เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ท้ายคลิปเดี๋ยวแอดจะเอาลงเต็มๆอีกเทื่อนึงจะให้ดูเปรียบเทียบทั้งบนและล่างนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะ ท่านผู้ชมที่เขามาแล้วมามึงมาเห็นแล้วก็แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ แคปหน้าจอไม่แคปหน้าจอก็จดไว้เลยหรือไม่งั้นก็ดูท้ายคลิปเดี๋ยวท้ายคลิปแอดเสียวลงให้นะคะ อันนี้คือความเด็ดความดังของปู่ไชยวานนะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่ารวยๆไปด้วยกันค่ะถูกหวยรวยเงินยกช่องไปเลยนะคะ ขอขอบพระคุณ ท่านผู้ชมนะคะ เอฟ ซี ทั้งหลายนะคะทุกท่านทั่วประเทศไทยนะคะ ที่เขามา ชมนะคะช่องเจนางนะคะ สำหรับของปู่ไชยวานนะคะขอขอก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ โชคดีถูก ทั้งบนและล่างนะคะไปหยิบจับลอตเตอรี่เลยนะคะ สำหรับที่แอดเอามานี่หลวงปู่เพิ่นก็ให้เป็นแนวทางนะคะเป็นแนวทางการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ไปเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็พิจารณานะคะ ดูแล้วก็ขอให้พิจารณาใช้วิจารณญาณในการรับชม ใส่วิจารณญาณในการคัดตัวเลขนะคะ ว่าจะเอาตัวใดซื้อตัวใดนะคะทำการบ้านเลยนะคะจะได้ไม่มากตัวน้อยตัวเด็ดๆนะคะเอาเด็ดๆเลยค่ะท่านผู้ชม นะคะเดี๋ยวท้ายคลิป เอ่อท้ายคลิปนี้แอดเสียวลง ให้นะคะท่านผู้ชมจังมืออีกเทื่อนึงนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมติดตามท้ายคลิปนะคะโชคหมานร่ำรวยนะคะ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะเด้อ ขอให้คุณพระคุ้มครองตลอดไปนะคะสวัสดีค่ะ